ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนวังพลากรเองก็จะพาครอบครัวไปเที่ยวสปป.ลาวนะครับ ที่หลวงพระบางแล้วก็ที่จีนด้วยนะครับ 12 ปันนา ก็ในระหว่างที่ทริปเนี่ย เราก็อยากดูว่ามันมีอะโวคาโดไหม ถ้ามีเราจะไม่ได้มาฝาก FC ของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถจากบ้านไปที่ด่านห้วยโกนนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน แล้วจากนั้นเราก็จะข้ามโดยขับรถไปนะครับ ไปเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟที่จีนลาวนะครับ เป็นยังไงนั้นฝากติดตามนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้รถคันนี้นะครับ เส้นทางก็ประมาณ 9 ชั่วโมงได้นะ จากพบพระอำเภอพบพระที่ผมอยู่จนถึงด่านห้วยโกนนะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ไปกันเลย ครับก็หลังจากขับรถออกมาจากบ้านนะครับ มาถึงที่นี่ด่าน จุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ก็ 10 ชั่วโมงเศษๆเพราะว่าระหว่างอำเภออะไรนะตรงเนี้ยปัวขึ้นมาเนี่ยมันจะมีทำถนนด้วยกว่าจะมาถึงที่นี่ เป็นช่วงภูเขา เป็นลอยฟ้าถนนลอยฟ้าเห็นสองข้างเลยนะเป็นวิวที่ภูเขา ความสูงระดับน้ำทะเล 700-800 เมตรนะครับ ตรงนั้นมาถึงที่นี่ก็โอ้10 ชั่วโมงกัน เมื่อคืนนอนอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งห่างจากตรงจุดผ่านแดนตรงเนี้ยประมาณ 3 กิโลเมตรนะฮะวันนี้เราก็จะข้ามไปฝั่งลาว ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นแผ่นดินนะครับ เป็นระหว่างเขตชายแดนระหว่างไทยลาวเนี่ยเป็นแผ่นดิน ไม่ได้เป็นแม่น้ำโขงเพราะจะเจอแม่น้ำโขงอีกทีก็แถวหลวงพระบางน่าจะเป็นหลวงพระบางนะครับวันนี้ก็เนี่ยครับหลวงพระบางก็ 155 กิโลที่เมืองลานี่จีน 399 เวียดนาม 397ไกลเหมือนกันนะเกือบ400 โล ไม่รู้ถนนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปข้ามไปนะครับ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราหาอะไรทานเพราะด่านยังไม่เปิดตอนนี้ยังเช้าอยู่ ยังไม่ถึง8 โมง เดี๋ยวเราทำเรื่องพาสปอร์ตอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็คงจะได้ข้ามไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระหว่างทางให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็สู่เมืองลาวเมืองเงิน ผ่านด่านห้วยโกนมาเรียบร้อยแล้ว จากประเท เทศไทยนะครับ ตอนนี้สู่ประเทศลาว แต่นี่เมืองเขาชื่อเมืองเงินนะครับเลยเราขับรถ
ทางขวานะครับ
เลนขวานะครับตอนนี้ เลนซ้ายสิ
เลนขวา
เลนขวา เลนขวาเหรอ
ต้องขับเลนขวาแต่แซงซ้าย แซงอะไรอย่างเงี้ย น้องฝนกลัวอยู่
มาถึงหลวงพระบางแล้ว นี่อะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งน้ำอะโวคาโดปั่นไม่ใส่น้ำตาลผสมกับส้ม <laughs> ลองดู เดินขึ้นพระธาตุภูสีนะครับ เอาการเอาการ พอได้ครับ ที่นี่หลวงพระบางฝั่งขวามือเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งซ้ายมือ เนี่ยครับเป็นแม่น้ำขาง แล้วแม่น้ำขาง เจริญไปมากเลยครับเมื่อ 20 ปี ผมมาครั้งแรกกับตอนนี้ ปี 67 ตอนนี้เราอยู่บนพระธาตุภูสีนะครับ สูงที่สุดใน หลวงพระบางตอนนี้ในใจกลางเมืองเลย โซนเดินตลาดมืดนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดมืด ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าตลาด กลางคืน ตลาดไนท์บาซ่า ตลาดอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดมืด มันก็จริงนะ มืดแล้วก็เปิดไง ก็จะได้คำว่าตลาดมืด สินค้าที่เห็นก็จะใกล้เคียงกันเยอะ ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกัน ถ้าเทียบกับแถวๆเชียงใหม่ก็ เหมือน Night Bazaar night market นะครับ แต่ที่นี่ก็เดินก็คือจะเป็นคนจีนซะส่วนใหญ่ คนจีนมากันเยอะมาก วันนี้เรามาเดินก็เป็นคืนที่2ละ ก็ มีร่มด้วยเหมือนเชียงใหม่เลย มีผ้าสิ้นมี แต่ส่วนสินค้าจะไม่ค่อยแพงเหมือนตลาดเชียงใหม่นะ พ่อยังได้ผ้าพันคอเลยถ่ายพ่อเลยได้ผ้าพันคอเนี่ย 70 หมื่นเอ้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่70 หมื่น 70,000 70,000 กีบ ก็ประมาณสัก120 130 กว่าบาท ครับ เป็นผ้าฝ้าย ครับ เมื่อคืนผมก็นอนโรงแรมนี้นะครับ ก็อากาศดี นอนดีที่พักดีนะครับ ตอนนี้เรามาดูชื่อโรงแรมกันหน่อยดีกว่าผม พอมาอยู่หลวงพระบางสัก3 วันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มจะอ่านออก เนี่ย เขียนเหมือนบ้านเราเนี่ยใกล้ๆกันเลย โรงแรม ถ้าเราอ่านแบบไทยเราก็เหมือนกับโรงแรม มิตรแท้เนาะโรงแรมมิตรแท้แต่จริงๆไม่ใช่เพราะผมมาอ่านภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนกแก้ว ประมาณนกแก้วผมดูแล้วเพราะมันเป็นสัญลักษณ์นกแก้วด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะ ไอโรงแรมผมสังเกตเลยตัวมอม้ากับตัว นอหนู นอหนูจะมีหัวมอม้าไม่มีหัว นะ อันนี้ก็กอไก่ กอไก่อันนี้ก็กอไก่กอไก่แบบเหมือนทอทหารเลย ก็อ่านว่าโรงแรมนกแก้ว เพราะฉะนั้นอ่ะนกเนี่ยไปมองไอเป็นนอหนูจะเป็นมีหัวมอม้าไม่มีหัว ไม่ยากนะผมว่าเราคนไทยมีพื้นฐานภาษา <laughs> เราน่าจะใกล้เคียงกัน ครับเดี๋ยวเราวันนี้โปรแกรมของเราก็จะไป จองตั๋วไปจีนก่อนนะครับจองตั๋วไป12 ปันนา จากตรงนี้ไป16 กิโล เดี๋ยวเราไปดู
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ตลาดเช้ากันนะครับ แถวหลวงพระบางนี่ถ้าใครมาแล้วกลัวว่าไม่มีที่พักนี่ไม่ต้องห่วงนะครับที่พักสองข้างถนนเต็มไปหมด เหมือนกับเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับก็เลย มีสร้างกันเยอะแยะไปหมดก็หลายราคานะก็เลือกเอาได้นะครับไม่ต้องกลัว มี เอารถมาเองอย่างผมเอารถมาเองก็ขับง่ายนะครับเพียงแต่ว่าทำความเข้าใจเลนเขาสลับกันเลนกับบ้านเราแค่นั้นเอง หลังจากนั้นมาที่หลวงพระบางเองก็ น่าจะมีมอเตอร์ไซค์เยอะกว่า รถยนต์นะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมสองข้างทางไปโรงแรมกันเยอะเลยนะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไป หาอะไร กินหรือว่าดูที่ตลาดเช้ากันนะครับเพราะว่า ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ไปดูในตลาดเช้าด้วย ก็ในตลาดเช้านั้นมันก็ กลางคืนก็จะเป็นตลาดกลางคืนตอนเช้าก็เป็นตลาดเช้าผมถึงว่า 10 โมงนะครับตอนนี้เรา7 โมง 7 โมงนี้ก็ลองดูนะเฮ้ยเราเลี้ยวก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรครับยังไงก็แคบๆเองหลวงพระบางไม่กว้างมากไม่หลงครับหลงไปก็วนไปวนมาก็กลับที่เก่า <laughs> ก็โอเคเป็นไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงตลาด เช้านะครับ สายไหนวันนี้ไม่ได้มาทำบุญ ก็ ใกล้เคียงกับตลาดบ้านเราอยู่นะ
อันเรามีแต่ปิ้งเป็ด ปิ้งตับ ปิ้งส้ม
เป็ด เป็ด
นี่กิน
อันนี้น่าจะเป็นลูกผึ้ง อันนี้เป็นขนม
น้องเป้าขาแดง
มีของป่าด้วยเหรอ มีหนู มีกระรอก มีนก
หาง่ายๆ นะแห้ว เขียด โอ้ มีนั่นด้วยนะ เห็ดเผาะ
มีจิ้งก่ง จิ้งก่ง
มันจะเป็นแหนมหมู มันจะเป็นรสเปรี้ยวนิดนึง
อ๋อ แหนมหมู
เอาจากกิน เอาจาก
เอาแหนม ชิมดู
อันนี้เด้ เนื้อเด้ เนื้อทุน
เนื้อไม่กิน
ปลาเด้
ฮะ
ปลาน้ำข้องเด้ ฮ้อนๆ 25 ต้น 25 เป็นส้ม
ปลากินยากมัน
เขาหมดกิน เออ เอาเข้ามาทอดก็ได้ นี่ก็ข้าวต้มข้าวหอม เดี๋ยวเราก็จะมา
สองอันพอ
ข้าวเหนียวสองละ
โอ้ เยอะเกิน
อ่ะ
กินไม่หมด
อันนี้เป็นอัน 170,000 กีบ พริกบ่เอาเนาะ
พริกเหรอ
ตัวนี้จะบ่เผ็ดหลายตัวนี้
ปวดท้อง
170,000 กีบจ้ะ
โอเคอยู่ หอม ได้ข้าวอะไรครับ ของพ่อได้เฝอ ก็ได้ข้าวเปียก ก็คือโจ๊กนั่นเอง ของสายฝนได้ข้าวอะไร
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก แล้วนู่นอะไร
รางวัล
เอาน้ำปลา ลงวันไปแล้ว เป็นไง โจ๊กเขาที่เขาเรียกว่าข้าวเปียก อร่อย อร่อยอ่ะ ก็ที่นี่ก็อาหารการกินก็ไม่ยากนะครับ หากินคล้ายๆบ้านเรา ตอนนี้ก็เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ของพระเจ้าศรีสังวาลนะครับ ข้างหลังด้วยนะครับ คือเราได้ถ่ายแค่ข้างนอกข้างในไม่ได้ถ่ายนะครับ ห้ามมองกล้องเอาอะไรเลยสักอย่างเลย ไม่ได้ไป ทางนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นไป แต่ในพระราชวังไปมาละ ส่วนในพระราชวังเนี่ยอลังการมากนะครับ ก่อนที่จะเข้าพระราชวังก็เขาจะให้ฝากของฝากอะไรทางนี้ก่อน ส่วนทางนู้นนะครับ พระธาตุภูสีที่เราขึ้นไปเมื่อวานครับ ฝั่งตรงข้ามกันนะโน่นโน่นเห็นไหมที่เราท่องเที่ยวขึ้นไปตอนนั้นจะเป็นพระธาตุภูสีอยู่ตรงข้ามกัน ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองของหลวงพระบางนะครับ ก็ในส่วนพระราชวังผมเข้าไปมาแล้วเมื่อกี้ก็ได้เห็นห้องโถง ห้องที่เขาบัญชาการ <laughs> พระเจ้าอยู่หัวบัญชาการ มีห้องบรรทม มีห้องดนตรี มีเครื่องของโบราณ เครื่องถ้วยชามอะไรเยอะแยะเลยครับข้างในก็น่าสนใจถ้าใครมาถึงหลวงพระบางก็เป็นสถานที่ที่มาท่องเที่ยวได้นะครับ อีกสถานที่หนึ่งครับก็60,000 60,000ก็ตกอยู่ประมาณสัก60,000นั่นแหละประมาณเฮ้ยใช่ป่ะ60,000เขาบอก60,000แต่ว่าตกเงินไทยอยู่ก็ประมาณสักกี่บาทก็ไปลองหารดูกัน <laughs> ต่อคน ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัดเชียงทองนะครับ ในที่หลวงพระบาง เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญของชาวหลวงพระบางนะครับ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์พระชัยเชษฐาเป็นคนสร้างนะครับนี่ตามประวัติที่ไปสอบถามมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่นี่ก็เคยเป็นที่ประดิษฐานเขาว่าอย่างนั้นนะครับครับว่า 200 ปีนะ เห็นว่า 200 ปีทางนู้นก็เป็นวิหารนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ข้างในคงจะไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าที่เรานี่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ ในการถ่ายภาพต่างๆ ข้างในคงไม่ได้ถ่าย แล้วส่วนตรงนี้เป็นอุโบสถ น่าจะเข้าไปถ่ายได้อยู่นะครับ มาดูดิ เนี่ย ตรงนี้ไม่มีป้าย ไม่มีป้ายบอกนะครับ อ๋อ ไม่มีป้ายบอกก็ถ่ายได้เข้ามาได้ไหมเข้ามาเลย ก็ยังเก็บ วัตถุโบราณไว้นะครับ โอ้ เมื่อกี้ถามเข้ามาเขาบอกว่า อันนี้เป็นมณฑปที่เก็บ พระอัฐิของกษัตริย์ ว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ให้เห็นศิลปะ นี่ นะ ตรงนี้เป็นข้างในที่เป็นรูปภาพเนี่ย ก็จะใช้ตัดเศษกระจก นะตัดเป็นเศษกระจกติดแปะ สัก400 กว่าปีเลยนะวันนี้400 กว่าปีละ ตะกี้เท่าไหร่ไม่รู้465 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตะกี้ถามมาแล้วจำไม่ค่อยได้แต่ว่ารู้ว่า400 กว่า465หรือว่า56เนี่ยตัวเลขมันกลับเนี่ย ประมาณนี้นะฮะ โห ตอนนี้เราเข้ามาในวิหารของวัด เชียงทองนะครับ ดู สวยงามมาก สถาปัตยกรรมก็ยังอยู่นะครับ คาถาบูชาพระเจ้าทองสุข อันนี้ก็ มาขอพร ถึงหลวงพระบาง เรามาดูสถาปัตยกรรมนะครับ ด้านหลังของวิหารข้างนอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำ นี่เขาทำไว้นานแล้ว400 กว่าปี ดูจากประตู
那你这个人畜生的告诉你，因为三道轮回当六道轮回当中最低层的就是畜生道，说明你这个人经过六道轮回，这辈子就是下辈子永远能够做到的。
ถ้ามาวัดเชียงทอง อย่าลืมมาด้านหลังด้วยนะครับนี่นะครับส่วนนี้ จะได้ เห็นทั้งหมดเลย สวยงามครับ เก่าแก่ เดี๋ยวนี้หลวงพระบางก็ได้เป็นมรดกโลกไปแล้ว ศิลปะก็เป็นทรงแบบล้านช้างนะครับล้านนาล้านช้าง